สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจมระพี ศรีวงศ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป วันนี้ผมจะมาเสนอโปรเจกต์ เรื่องเกี่ยวกับเครื่องสุ่มเลข BINGO ครับ เรามาดูในบล็อกกล่องแรกก่อนนะครับ กล่องแรกนะครับ ประกอบไปด้วยสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ฟิวส์นะครับ ขนาด 1 แอมป์ หัวต่อ BB9 output ส่งไปยังบอร์ด ที่แสดงผล 7 segment นะครับ สวิตช์ reset นะครับ แล้วก็สวิตช์ random นะครับ กดติด กดดับนะครับ ส่วนนี้เป็นปลั๊ก AC นะครับ AC นะครับ เรามาดูข้างในนะครับ ข้างในครับประกอบไปด้วยหม้อแปลงขนาด 12 โวลต์นะครับ กระแส 500 มิลลิแอมป์ ส่งมายังภาค แหล่งจ่ายไฟตรงนะครับ จะให้กำลังงานไฟฟ้าที่ 5 โวลต์นะครับ เพื่อมาเลี้ยง A to D XC9572 นะครับ แล้วก็ จะได้ออกมาทางบอร์ด BD นะครับ เพื่อส่งไปยังภาค ของกล่องแสดงผล 7 segment นะครับ ส่วนนี้คือสาย BD9 นะครับ BB9 นะครับ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างบอร์ด ควบคุมและบอร์ดแสดงผลนะครับ ต่อไปเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือบอร์ดแสดงผล 7 segment ขนาด 2 หลักครับ ดูทางข้างกล่องนะครับ นี่คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่คือฟิวส์นะครับ นี่คือสาย AC ครับ เรามาเปิดดูข้างในนะครับ นี่คือพอร์ต Input นะครับ ที่รับต่อจากสาย BB9 นะครับ เชื่อมต่อไปยังหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ นี่คือบอร์ด ที่ประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ BD139 และ C1815 นะครับ ที่ทำหน้าที่ควบคุม 7 segment ของแต่ละ segment นะครับ ส่วนนี้เป็นหม้อแปลงขนาด 15 โวลต์ กระแส 1 แอมป์นะครับ ส่วนนี้เป็น ภาคแหล่งจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์นะครับ โดยการให้ segment แต่ละ segment นะครับ ได้รับไฟ 12 โวลต์นะครับ เพื่อรอการ trig ลงกาวจาก วงจรขับนะครับ ต่อไปจะได้ทำการทดลองนะครับ ทำการต่อหัว BD BB9 นะครับ เชื่อมไปยัง บอร์ดแสดงผล 7 segment นะครับ นี่คือการแสดงการทำงานนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ เมื่อทำการกด Reset จะทำให้ จอแสดงผล 7 segment ออกเป็นเลข 01 นะครับ เครื่องสุ่มนี้จะทำการสุ่มเลขตั้งแต่ 01 ถึง 75 เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสุ่มนะครับ โดยการกดปุ่ม Random นะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม Random ก็ IC 4060 ก็จะจ่ายคล็อกที่ความถี่ 32 กิโลเฮิรตซ์นะครับทำให้ตาคนเรามองไม่เห็นนะครับ เป็นการนับขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นก็ทำการกดอีกครั้งเพื่อเป็นเพราะสวิตช์เป็นชนิดกดติดกดดับนะครับ ผลที่ได้ก็จะออกเป็นเลขนะครับ ลองทำอีกครั้งนะครับ ทำการกดอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับ นี่คือหมายเลข 75 นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 29 นะครับ 18 นะครับ ทำแบบนี้จนพอมีคู่แข่งขันที่โกนะครับ แล้วชนะก็เป็นการจบเกมนะครับ จากการทดลองนะครับ ก็เป็นการทดสอบที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ผมก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจมส์ระพี ศรีวงศ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป วันนี้ผมจะมาเสนอ paper project เครื่องสุ่มเลข BINGO เครื่องสุ่มเลข BINGO เจมส์ระพี ศรีวงศ์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพเชียงใหม่ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พุทธศักราช 54 บทคัดย่อ BINGO เป็นเกมที่มีความนิยมกันมากในอดีต แต่ปัจจุบันยังมีให้เห็น ซึ่งขณะที่เล่นต้องมีการจับหมายเลขเพื่อทำการเลือกหมายเลขในการบอกตำแหน่งของการวางเพื่อให้ชนะตามกฎกติกา ทางผู้จัดทำจึงได้ทำเครื่องสุ่มหมายเลขของ BINGO 01-75 ตามมาตรฐานของ BINGO แสดงผลเป็นเลข seven segment จำนวน 2 หลัก ขนาด 9 นิ้ว ใช้หลอด LED ขนาด 5 มิลลิเมตร บทนำ ในโลกปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีบทบาทในการดำรงชีวิตของบุคคลทั่วไป มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความสะดวกสบาย ซึ่งปัจจุบัน เกมจำพวกเกมเศรษฐี และรวมไปถึงเกม BINGO ได้จางหายไปเพราะความเจริญทางเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทางผู้จัดทำจึงได้มองเห็นความสำคัญของเกมเก่าๆ คือเกม BINGO โดยได้นำมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น จากแนวคิดตามแบบการเล่นที่เวลาเล่นต้องมีบุคคลหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จับหมายเลข เพื่อให้ผู้แข่งขันรู้ว่าจับได้หมายเลขอะไร และบางครั้งผู้เล่นก็ไม่เห็นหมายเลขที่ผู้จับบอก ทำให้ต้องเสียเวลาของผู้แข่งขัน และถ้าผู้เล่นมีจำนวนมากอาจทำให้เสียงดัง จึงมีแนวคิดที่จะทำ seven segment 2 หลัก ขึ้นเพื่อให้ผู้แข่งขันมองเห็นได้อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีจำนวนมาก และเหมาะกับงานต่างๆ เช่นงานวันเด็กแห่งชาติ แต่ยังมีข้อที่ต้องพัฒนาแก้ไข คือขณะที่ทำการสุ่มเลข เครื่องสุ่มเลข BINGO ไม่สามารถจำเลขที่ออกไปก่อนหน้าได้ จึงมีข้อเสียว่าเลขที่ออกแล้วยังสามารถปรากฏได้อีก จึงต้องมีการกดปุ่มสุ่มใหม่อีกครั้ง วัสดุและวิธีการ ในการสร้างวงจร BINGO โดยการเขียนโปรแกรมเข้าไปในตัว IC A2D XC9572 เป็นตัวควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมด และมีคริสตัลความถี่ 32.768 กิโลเฮิรตซ์ ต่อร่วมกับ IC 4060 เพื่อผลิตความถี่ส่งไปยัง IC A2D XC9572 และใช้ความถี่จาก IC 4060 ในการสุ่มโดยวิธีการนับขึ้นจาก 01 ถึง 75 ด้วยความถี่ 32 กิโลเฮิรตซ์ มีสวิตช์กดติดกดดับเป็นตัวควบคุมการทำงาน การเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการสุ่มหรือหยุด ส่วนการเชื่อมต่อระหว่าง กล่องควบคุมและกล่องแสดงผลใช้หัวต่อ BB9 เป็นตัวเชื่อมต่อเพื่อไปขับ 7 Segment 2 หลัก โดยมีวงจรขับ LED 2 หลักทำหน้าที่รอสัญญาณจาก IC XC9572 เพื่อขับ LED จะมีทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ปิดเปิดอัตโนมัติเป็นตัวควบคุมการติดดับของแต่ละ segment และใน1 segment ประกอบไปด้วย LED 12 หลอด ใช้แหล่งจ่ายไฟเลี้ยง 12 โวลต์ จากรูปที่ 1 เป็นวงจรเครื่องสุ่มเลขบิงโกเมื่อไฟ AC 220 โวลต์ผ่านหม้อแปลงขนาด 22 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์ผ่านวงจร bridge rectifier ทำหน้าที่แปลงไฟ AC เป็น DC ผ่านตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์ค่า 4,700 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ ทำหน้าที่กรองกระแสและสัญญาณรบกวนที่จะเข้ามายัง IC Regulator เบอร์ 7805 ทำหน้าที่รักษาระดับแรงดันไฟให้คงที่อยู่ที่ 5 โวลต์ เพื่อจ่ายให้แก่ IC XC9572 และ IC 4060 ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำงาน มีสวิตช์ 2 ตัวในการควบคุมการสุ่มคือ สวิตช์ Random เป็นสวิตช์กดติดกดดับเป็นตัวควบคุมการแสดงผลหมายเลขบน 7 Segment ส่วนสวิตช์ Reset เป็นสวิตช์ชนิดกดติดปล่อยดับทำหน้าที่กรณีเครื่องมีปัญหาหรือค้าง เมื่อกดจะปรากฏเป็นเลข 01 ทุกครั้ง และมีคอนเนคเตอร์เป็น Output 7 Segment เชื่อมต่อไปยังบอร์ด Input เพื่อส่งไปยังกล่องแสดง รูปที่ 1 วงจรแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์ และวงจรควบคุมเครื่องสุ่มเลขบิงโก รูปที่ 2 เป็นพอร์ต Input และพอร์ต Output ในการเชื่อมต่อระหว่างกล่องทั้งสองกล่อง คือกล่องควบคุมและกล่องแสดงผลเป็น 7 Segment จำนวน 2 หลัก รูปที่ 2 เป็นรูปพอร์ต Input และ Output ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ รูปจากรูปที่ 3 เป็นวงจร LED ต่อ 1 segment มีจำนวนทั้งหมด 14 segment ต่อหลอด LED segment ละ 12 หลอด ต่อแบบอนุกรมจำนวน 6 หลอด และนำมาขนานกันโดยใช้ไฟเลี้ยงขนาด 12 โวลต์ รูปที่ 3 แสดงวงจร LED ต่อ 1 segment จากรูปที่ 4 กไก่ขไข่ เป็นวงจรควบคุมการทำงานของ 7 Segment ของแต่ละหลัก คือหลักหน่วยและหลักสิบ ตามลำดับมีหลักการทำงานดังนี้ ในวงจรประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์ 2 เบอร์ คือ BD139 และ C1518 ซึ่งมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นชนิด NPN หลักการทำงานของทรานซิสเตอร์ชนิด NPN เมื่อมีแรงดันไฟบวกไปทริกที่ขาเบส ขาเบสได้รับแรงดัน เมื่อมีแรงดันที่ขาเบส จะมีกระแสที่ขาเบส เรียกว่ากระแส IB เมื่อมีกระแส IB ก็จะมีกระแส IC ทำให้ทรานซิสเตอร์อยู่ในสภาวะนำกระแส ทำให้แรงดันตกคร่อมโหลดมีค่าเท่ากับแรงจ่าย แรงดันตกคร่อมที่ทรานซิสเตอร์จะมีค่าใกล้ศูนย์ แต่ในทางกลับกัน เมื่อไม่มีวงจรที่ขาแรงดันที่ขาเบส ก็จะไม่มีกระแส IB เมื่อไม่มีกระแส IB ก็จะไม่มีกระแส IC แรงดันตกคร่อมที่ทรานซิสเตอร์มีค่าเท่ากับแรงจ่าย แรงดันตกคร่อมโหลดจะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ ซึ่งคุณสมบัติของ BD139 ทนกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ 80 โวลต์ กระแสที่ IC สูงสุดที่ 1.5 แอมป์ และ C1815 ทนแรงดันสูงสุดที่ 50 โวลต์ กระแสสูงสุดที่ 150 มิลลิแอมป์ ทรานซิสเตอร์ทั้งสองเบอร์ใช้ไฟทริกที่ขาเบส 5 โวลต์ และมีตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์มต่ออนุกรม เพื่อลดแรงดันที่จ่ายให้แก่ขาเบส ทรานซิสเตอร์เบอร์ C1815 จะทำหน้าที่รับไฟจากตำแหน่งของหลักที่ทำการโปรแกรมไว้ในวงจรควบคุม ซึ่งมีอุปกรณ์หลักคือ XC9572 ส่วนตัวต้านทาน 220 โอห์มทำหน้าที่ต้านกระแสที่ขาอีมิเตอร์ของ BD139 เพื่อทริกลงกราวด์เมื่อ BD139 มีสัญญาณทริกที่ขาเบส รูปที่ 4 ก เป็นวงจรขับ 7 segment รูปที่ 4 ข เป็นวงจรขับ 7 segment หลักสิบ จากรูปที่ 5 วงจรแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ จ่ายไฟเลี้ยงให้แก่ 7 segment มีหลักการทำงานดังต่อไปนี้ เมื่อแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับ AC 220 โวลต์ เข้ามายังหม้อแปลงขนาด 15 โวลต์ 1 แอมป์ ผ่านไดโอดบริดจ์เรกทิฟายทำหน้าที่แปลงไฟ AC ให้เป็น DC ผ่านตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ค่า 4,700 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ ทำหน้าที่กรองสัญญาณรบกวนที่ปะปนมากับไฟฟ้ากระแสตรง ผ่าน IC Regulator เบอร์ 7812 ทำหน้าที่รักษาระดับแรงดันให้คงที่อยู่ที่ 12 โวลต์ ผ่านตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์ 1,000 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ เพื่อให้ กระแสไฟตรงมีความเรียบมากขึ้น จ่ายให้แก่ 7 segment ทั้งสองหลัก รูปที่ 6 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจรแหล่งจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ รูปที่ 7 ตำแหน่งของอุปกรณ์และวงจรลายทองแดงวงจรแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์ รูปที่ 8 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจรเครื่องสุ่มเลข BINGO รูปที่ 9 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจรขับ 7 segment หลักหน่วย รูปที่ 10 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจรขับ 7 segment หลักสิบ รูปที่ 11 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจร Input 7 segment รูปที่ 12 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจร Output 7 segment รูปที่ 13 ตำแหน่งของอุปกรณ์และลายทองแดงวงจร segment ต่อ 1 segment รูปที่ 14 คือกล่องที่ใช้ควบคุมการสุ่มเลข BINGO ประกอบไปด้วยสวิตช์สุ่มและรีเซ็ต รูปที่ 15 แสดงลักษณะการวางอุปกรณ์ภายในกล่องควบคุมประกอบไปด้วยหม้อแปลงแหล่งจ่ายไฟตรง 5 โวลต์ บอร์ดควบคุมเครื่องสุ่มเลข BINGO สวิตช์ควบคุมการสุ่มเลข และปุ่มรีเซ็ต และบอร์ดเอาต์พุตที่ใช้ในการเชื่อมต่อไปยังกล่องแสดง รูปที่ 16 แสดงลักษณะด้านหน้าของกล่องแสดงผล 7 segment 2 หลัก โดยใช้หลอด LED ขนาด 5 มิลลิเมตรเป็นตัวแสดงผล รูปที่ 17 เป็นการวางตำแหน่งของบอร์ดแสดงผล 7 segment ประกอบไปด้วยหม้อแปลงขนาด 15 โวลต์ 1 แอมป์ แหล่งจ่ายไฟตรง 12 โวลต์ บอร์ดขับ 7 segment ทั้งสองหลัก บอร์ดรับสัญญาณควบคุมจากกล่องควบคุมการสุ่มเลขบิง รูปที่ 18 แสดงลักษณะบอร์ดที่ทำหน้าที่ขับ 7 segment ต่อ 1 หลักเพื่อใช้ในการแสดงทางด้านของกล่องแสดงผล รูปที่ 19 เป็นสายเชื่อมต่อระหว่างกล่องควบคุมและกล่องแสดงผลโดยใช้หัวต่อแบบ B9 เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อ รูปที่ 20 แสดงการเชื่อมต่อด้วยสาย BB9 ทำการเชื่อมต่อระหว่างกล่องควบคุมและกล่องแสดงผล รูปที่ 22 เป็นการทดสอบการทำงานของเครื่องสุ่มเลข BINGO เมื่อทำการต่อกล่องทั้งสองกล่องเชื่อมต่อตามรูปที่ 20 ทำการเปิดสวิตช์ เมื่อทำการกดสวิตช์สุ่ม เป็นสวิตช์ชนิดกดติดกดดับ เมื่อทำการกดอีกครั้งก็จะแสดงผลออกมาเป็นตัวเลขระหว่าง 0 1 ถึง 75 ตามการสุ่มที่ได้ ถ้าต้องการสุ่มก็ทำการกดปุ่มสวิตช์ สุ่ม อีกครั้ง ทำไปอย่างนี้จนกว่าจะมีผู้ชนะ ในการแข่งขัน รูปที่ 22 แสดงผลการสุ่มเลขบิงโก ซึ่งผลที่ได้ตามภาพคือหมายเลข 25 รายการวัสดุ ตัวต้านทานขนาด 1/4 วัตต์ ค่าความผิดพลาดบวกลบ 5% 1 กิโลโอห์ม 30 ตัว 220 โอห์ม 14 ตัว 1 เมกะโอห์ม 1 ตัว 470 กิโลโอห์ม 1 ตัว ตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ 4,700 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ 2 ตัว 1,000 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ 2 ตัว ตัวเก็บประจุแบบไมล่า 0.001 ไมโครฟาราด 2 ตัว ตัวเก็บประจุแบบเซรามิก 10 พิโกฟาราด 1 ตัว 22 พิโกฟาราด 1 ตัว ทรานซิสเตอร์ BD139 14 ตัว ทรานซิสเตอร์ C1815 14 ตัว LED ขนาด 5 มิลลิเมตร สีแดง 168 ดวง คอนเนคเตอร์ขนาด 9 ขา 6 คู่ ขนาด 7 ขา 2 คู่ และขนาด 2 ขา 7 คู่ IC XC9572 1 ตัว IC4060 1 ตัว สายแพขนาด 10 เส้น 6 ฟุต สวิตช์กดติดกดดับ 1 ตัว สวิตช์กดดับปล่อยติด 1 ตัว ฟิวส์ขนาด 1 แอมป์พร้อมกระบอกฟิวส์ 2 ตัว สายไฟ AC 220 โวลต์ 2 เส้น หัวต่อ BB9 ตัวเมีย 2 หัวต่อ BB9 ตัวผู้ 2 ตัว น็อตขนาดความยาว 15 มิลลิเมตร 40 ตัว น็อตขนาดความยาว 25 มิลลิเมตร 4 ตัว อะคริลิกหนา 1 มิลลิเมตร สีแดงใส 1 แผ่น ขอโทษครับ สเปรย์เคลือบเงา 1 กระป๋อง สเปรย์สีดำ 1 กระป๋อง กล่องอเนกประสงค์ 1 กล่อง สวิตช์ AC 220 โวลต์ 2 ตัว คริสตัล 32.768 กิโลเฮิรตซ์ ซ็อกเก็ต IC 16 ขา 19 1 ตัว ซ็อกเก็ต IC 14 ขา 1 ตัว ผลการทดสอบเมื่อทำการกดสุ่มจะแสดงหมายเลขตั้งแต่ 01 02 03 ไปจนถึง 75 ตามผลการสุ่มที่ได้เมื่อ ทำการกดปุ่มรีเซ็ตจะทำให้ปรากฏเลข 01 ในกรณีที่มีหมายเลขที่ออกซ้ำต้องมีการกด สุ่มอีกครั้งจึงควรได้รับการพัฒนาต่อไป สรุปผลการทดสอบสามารถสรุปได้ว่าเครื่องสุ่มเลขบิงโกสามารถทดสอบได้จริง สามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจน สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล ได้ แต่มีข้อที่ควรปรับปรุงคือในขณะทำการสุ่ม เลขออกซ้ำจึงต้องมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพต่อไป คำอภิปราย นายชลทิศ ศิริราช เมื่อได้เห็นก็ชื่นชมว่ามีความสวยงาม มีความตั้งใจและ เห็นว่าผลการทำงาน ก็ชมว่า Seven Segment ทำงานได้เสถียรภาพดี แต่มีข้อ ติเตือน ว่าแล้วถ้าบุคคลอื่นมาเล่นเขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีเลขครบจริง นายฐิติพงษ์ กันทยา เมื่อได้มาชมการทดสอบก็กล่าวว่าสามารถใช้งานได้จริง สามารถมองเห็นได้ชัดเจน นายณัฐวุฒิ ทาบุญ เมื่อได้เห็นผลการทดสอบก็มีข้อ ติชมว่ามีความเสถียรภาพดี แต่ไม่มีข้อติชมทางลบ ขีดคมประกาศ โครงงานนี้สามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ไปได้ด้วยดีเนื่องจาก การได้รับการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาออกแบบลอจิกอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครองตลอดเวลา ในการทำโครงงานจนเสร็จลุล่วงมาด้วยดี ขอขอบคุณนายชลฤทธิ์ ศรีราชที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโปรแกรม ขอขอบคุณคุณสมศักดิ์ สุวรรณสอนผู้ ให้ความอนุเคราะห์ อุปกรณ์และไม้แปรรูป ในการทำกล่องแสดงผล ขอขอบคุณคุณจารุวรรณ สุวรรณสอน ที่คอยช่วยเหลือในการทำงาน ประวัติผู้จัดทำ นายเจมส์ ระพี ศรีวงศ์ วันเดือนปีเกิด 17 เมษายน 2553 ที่อยู่ 240 หมู่ 6 ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง 52190 การศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ อีเมล jemrapee@hotmail.com เบอร์โทร 0882246613 ภาคผนวชโปรแกรมเครื่องสุ่มเลข BINGO กระผมก็ขอจบการนำเสนอ paper โครงงานเรื่อง เครื่องสุ่มเลข BINGO แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ